อยู่ในชุมชนหรือในพื้นที่เสี่ยง ที่เขาจะต้องถูกละเมิดนะครับเช่น อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนเนาะซึ่งเราไม่ไม่ เราถือเอาเด็กเป็นตัวตั้งนะครับเราไม่ได้ยึดติดว่าเด็กต้องมีสัญชาติ ไทยเท่านั้นเราคิดว่าเด็กทุกคนตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กต้องให้โอกาสสิทธิทางการศึกษาเด็กอย่างเท่าเทียมกันนะครับนี่คือหลักการที่สำคัญเพราะนั้นเองงบประมาณเป็นเรื่องใหญ่อยู่นะครับอันนี้เป็นข้อจำกัดอันหนึ่งที่เราเลยจำกัดรับเด็กไม่ค่อยมากนะครับ เพราะว่าท่านอยู่ประจำเราต้องดูแลเด็กเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราดูแลทั้งหมดตั้งแต่เรื่องที่อยู่อาศัยอาหารการกินนะครับหาบริจาคเสื้อผ้ามามอบให้เด็กนะครับ เด็กไม่ต้องใช้จ่ายอะไรเลยจนจบการศึกษานะครับ
ความแตกต่างของพืชสองชนิดนี้เบื้องต้นนะครับนะ โอเคครับ ต้นไม้ต้นนี้มีลักษณะใบใบเลี้ยงเดี่ยวหรือใบเลี้ยงคู่ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
อ่าอย่างเช่น นี่ ต้นอะไร
ไป
ต้นไผ่เป็นพืชใบเลี้ยง
เดียว
อ่าครับแล้วต้นนู้นล่ะต้นอะไร
แม่ครูผมปลูก สวยมากนะครูดูต้นเนี้ย
เก็บถุงดำเล็ก
ดูหน่อยดิ
ไปเลย ข้างบนนี้กันว่า
ส่วนการสอนที่นี่นะครับ เด็กจะเป็นคน create เรื่องที่จะเรียนเองนะครับ อย่างเช่น เด็กสนใจการทำอาชีพเลี้ยงไก่นะครับ อาชีพเพาะเห็ด อาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมนะครับ เด็กก็จะมาปรึกษาคุณครู คุณครูที่นี่จะมีหน้าที่เป็นโค้ชแค่นั้นเองครับผมก็คือให้คำปรึกษาให้คำแนะแนว เพื่อให้เด็กได้มีความคิดต่อยอดจากอาชีพที่เด็กสนใจต่อไปครับผม
ทำ ทำงานครับ แล้วก็ฝึกการใช้ชีวิตครับ
โอ้นี่คือดอยม่อนแสงดาว สดใสสกาวพังเผาในคืนมืดมน แสงดาวคืนนี้ช่วยชี้ให้ใครสักคน มาช่วยคนจนร่วมหนทางบนม่อนแสงดาว มาช่วยคนจนร่วมหนทางบนม่อนแสงดาว